ไปอีกตัวหนึ่ง
Bye, have a great time.
What
Rictusempra!
ทำไมสไลด์ตรงนั้นอะ
No!
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะอยู่กับผม Harry Potter and the Chamber of Secrets ใน part ที่ เจ็ด แล้วมานะครับผมใน part นี้เราจะได้ไปลุยที่ห้องแห่งความลับแล้วนะฮะก็คือน่าจะอยู่ที่ห้องน้ำเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญนั่นเองนะงั้นจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับโอเคงั้นไปกันเลยดีกว่าห้องน้ำเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญก็อยู่ตรงชั้นที่เกิดเหตุหมดเลยนะเนี่ย
The Chamber of Secrets has been opened. Enemies of the heir, beware.
อ่าไงห้องน้ำเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญอุ้ย
What do you want this time?
เธอต้องการอะไรล่ะครั้งนี้
To ask you how you died.
ถามว่าจะถามว่าเธอตายยังไงน่ะ
You're the first one who ever asked.
เธอเป็นคนแรกที่ถามนะ
I died in this very store.
ฉันตายในห้องน้ำตรงนี้นั่นแหละ
I remember it so well.
ฉันจำได้ดีเลยล่ะ
The door was locked, and I was crying
ประตูก็ล็อก นะ ถ้าฉันร้องไห้เพราะว่า
because Olive Hornby had teased me about my glasses.
อลิฟฟอนบายล้อเลียนฉันเกี่ยวกับแว่นตา
Then I heard somebody come in.
แล้วฉันก็ได้ ยินเสียงใครเข้ามา
They said something odd
เขาบอกว่าอะไรเพราะเขาพูดอะไรแปลกๆเหมือนภาษาแตกต่างออกไป
in a different language, I think. It was a boy speaking.
แล้วก็เป็นผู้ชายที่พูดนะ ดังนั้นฉันก็เลย
So I unlocked the door to tell him to go and use his own bathroom,
เปิดประตู และบอกเขา ว่า ไปใช้ห้องน้ำของเขาเอง และหลังจากนั้น
and then I died.
ฉันก็ตาย
Where was this boy standing?
แล้วผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงไหนเหรอ
Over there by the sinks.
ตรงนั้นในตรงซิงค์น้ำ
One of them has never worked, not as long as I've been here.
มีอันนึงไม่เคย ทำงานเลย
I wonder if that's where the entrance to the chamber is.
ถ้าเกิดอันนั้นน่าจะเป็นทาง เข้าไปยังที่ห้องแห่งความลับหรือเปล่านะ
Open!
เปิด
Open!
เปิด
That's not working.
มันไม่ work มันไม่ ทำงานเลยนะพอดีอาจจะต้องใช้
Maybe if I try Parseltongue.
Parseltongue ไหม
Open! That's got it.
นั่นแหละ Holy Mother โอ้โห นั่นไงศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ดเอาเกิดอะไรขึ้น รอนหายไปไหน มาแล้วทุกคนรอนมาแล้วด้วยอ่าเมื่อกี้หาย bug แล้ว
Got him. He was packed and ready to go.
ได้แล้ว ตอนแรกก็จะเตรียมกระเป๋าแล้วหนี
What's that?
ไปนะ
I think it's the entrance to the Chamber of Secrets.
ฉันคิด ว่าทางเข้านี่คือนี่คือทางเข้าแห่งห้องแห่งความลับนะ
Well, then you won't be needing me.
งั้น ก็ พวกเธอก็ไม่ต้องการฉันแล้วนะ
Cheers, boys. Have to go warm up my broom.
งั้น โชคดีนะเพื่อน แต่ฉันต้องเตรียมไม้กวาดแล้ว
You're not through yet. Down you go.
ไปได้แล้วนั่นไปไหนไม่ได้
No!
Come on, Harry.
มาเถอะแฮร์รี่นั่นแหละ
This is it. I know.
ฉันรู้โอเคงั้นลงเลยแล้วกันนะ
Hurry up, Harry. Every...
ไป
Harry,
แฮร์รี่
there's something up there.
มีมันจะบางอย่างอยู่ตรงนี้
I... I feel faint.
เออฉันรู้สึกจะ สลบแล้วเนี่ย
The adventure ends here, boys.
การเดินทางของพวกนายจบแล้วนะเด็กน้อยตอน
Ron!
Say goodbye to your memories.
บอกลาความทรงจำของพวกเธอได้เลย
Obliviate!
Obliviate
Ron!
รอน
Are you okay?
นายโอเคไหมรอน
Ron! I'm here!
ฉันอยู่ที่นี่ฉันโอเค
Okay! Go
ไปตามหาที่นี่แล้วก็เลยแฮร์รี่
Harry! Wait there with Lockhart.
เดี๋ยวก่อน แล้วล็อกฮาร์ดอะ
If I'm not back in an hour. Anyway, see you in a bit.
ถ้าเกิดกลับไปมาชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะ คือถ้าตามในหนังอะทุกคนหรือในนิยายผมไม่แน่ใจนะทุกคนคือกิลเดอรอยล็อกฮาร์เขาใช้ไม้กระทาของรอน ซึ่งไม้กระทาของรอนตอนนั้นอะมันเกิดอ่ามันพังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เวทมนต์ก็เลยสะท้อนกลับมาใส่ตัวล็อกฮาร์ททำให้ล็อกฮาร์ทน่าจะความทรงจำเสื่อมนะ
Go!
แต่ในเกมไม่น่าจะบอกนะโอเคงั้นผมขออนุญาตผลักออกไปก่อน
Flipendo!
ตรงนี้
Flipendo!
เอาไว้นี่ไปก่อน ไอตัวอันตรายต้องล่วงไปก่อน
Flipendo!
โอเค ไปหนึ่ง
Scourge! Rictusempra!
นี่เพื่อน
Scourge!
นายก็ต้องล่วงไปอีกคนนะ
Flipendo! Boss!
ปึ๊บ
Scourge!
เพื่อนใจเย็น
Rictusempra! Flipendo!
บ๊ายบาย
Flipendo!
นี่เจอกล่อง
Alohomora!
ผมครับ
Spongify!
นี่โอเคก่อนลงไปขออนุญาตเปิดกล่องก่อน
Alohomora!
นี่แน่ขอบคุณครับ
Alohomora!
อ่ะรอมาลงมาเร็วเออโอเคครับไหน save ใช่ไหม
Diffindo!
ปึ๊บโอ้ shit
Rictusempra!
ไหนบอกว่ากลัวงูไม่ใช่เหรอเพื่อนทำไมมันอยู่ตรงนี้กันเต็มเลยล่ะ
Rictusempra! Rictusempra! Flipendo!
เออกลัวงูแล้วทำไมอยู่ตรงนี้เต็มกันหมดเลยล่ะฮะพวกแมงมุมทั้งหลายเนี่ยจริงเลยเชียว
Flipendo! Scourge!
โอ้ยโอเครายไปทุกคน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเคสวย ขอบคุณมากครับไปลุยกันต่อนะโอ๊ย เออ มา นี่ ใจหมดเลย โอเคสงสัยต้องปีนขึ้นไปตั้งบนตรงนี้ก่อนนะทุกคน ตอนแรกจะเก็บกล่องใหม่เก็บไปได้โถ่เอ้ย
Spongify!
Spotify Spotify ไปทางไหนเนี่ย
Diffindo!
เออเดี๋ยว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 ช็อตตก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  โอ้ยเกือบไปแล้ว
Scourge!
เอ๊ะ
Diffindo!
นี่มาเก็บกล่องเมื่อกี้กล่องมันนั่นทุกคน
Diffindo!
โอเคขอบคุณครับ
Diffindo!
โอ้จะเซฟบ่อยมาก อะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าพึ่ง
Flipendo!
โอเค เหลืออีกอันนึง โอเคครับผมครับงั้นล่วงเลยแล้วกัน เดี๋ยว โอเคตรงนี้มีกล่อง
Flipendo!
ช็อกโกแลตยังไม่ต้องใช้นะทุกคนกบกบช็อกโกแลตกบอะ เดินแบบสวยเท่ อะไรอ่ะ โอเคต้องไปตัดเชือกตรงนี้ใช่ไหม ได้เลย อันดับแรกเคลียร์นี่ก่อน
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
โอ้ยเจ็บ
Rictusempra!
นี่เหรอ โอเค นี่แหละ
Rictusempra! Lumos!
อะไรลูมอสตรงไหน โอเค มีตรงนี้ งั้นก็
Spongify!
เฮ้ย เพื่อน อ๋อก็ล่วงได้นี่หว่า งั้นถ้าล่วงได้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า โอเคมันก็คือโดนกลับไปใช่ไหม
Spongify!
โอเค ที่จริงจะโดดไปตรงนั้นได้ก็ได้แต่ผมแต่ผมว่าจะตายก่อน
Lumos!
ไม่น่าจะโดดได้ งั้นต้องค่อยๆปีนเนาะไปอีกฝั่งหนึ่ง
Lumos!
ไหนอีก โอเค
Rictusempra!
หยุด
Rictusempra! Flipendo!
เฮ้ยเดี๋ยว
Rictusempra! Rictusempra!
นี่เนี่ย
Flipendo! Spongify!
โอเค
Spongify! Spongify!
โอเคโดดขึ้นไปนะ แล้วไงต่อ นี่ก็ต้องโดดขึ้นข้างบนดิ เฮ้ย อิม หยุด เฮ้ย เดี๋ยวได้สามตัวเลยเหรอเพื่อน นี่ไง หยุด หยุดช็อตตก โอเคเรียบร้อย ก็น่าจะโดดได้อู้ตกใจหมด <laughs> เรียบร้อยครับ กระโดดไป สุดยอด นี่อะไร นี่เปิดกล่อง นี่เห็นสัญลักษณ์ไว้ไงทุกคน ตรงนี้ ไป รีบแล้ว ถล่มแล้วอะไร ใกล้ยัง โอ้ยยังไม่จบอีก
Rictusempra!
โอ้ย
Flipendo! Rictusempra!
นี่นะ
Flipendo!
โอเคต้องผลักเต่าไว้
Flipendo! Flipendo!
ไป ไป
Flipendo! Flipendo!
บ๊ายบาย โอ้ชิต
Rictusempra!
เมื่อกี้ผมเผลอกินยาปะเนี่ย
Rictusempra!
ไม่ใช่ ไป
Flipendo!
ไปอีกตัวหนึ่ง
Bye, have a great time.
What
Rictusempra!
ทำไมสไลด์ตรงนั้นอะ
Rictusempra! Rictusempra!
ทำไมสไลด์อย่างนั้นไม่เข้าใจเหมือนกัน
Flipendo!
อันนี้มันต้องหาอะไรมาถล่มให้หนักใช่ไหม งั้นก็
Flipendo!
Spongify!
นี่แหละ โอ้ยอีกแล้ว
Rictusempra! Flipendo!
นี่แหละใจเย็นช็อตโตมาเตะ ไป โทษนะนี่แน่
Flipendo! Flipendo! Flipendo!
อ่ะ
Flipendo!
ครับ
Lumos! Flipendo!
นูมอสตรงนี้ตรงไหนอะ โอเค นี่ไงขวาร้ายซ้ายดี
Alohomora!
อ่ะ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ต่อไปต้องตัดเชือกสองอัน
Diffindo!
เดฟินโดไป เออล่วงไป เสร็จแล้วก็จะเซฟ
Flipendo! Flipendo!
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห movement speed เต็มร้อย
Rictusempra!
เฮ้ย
Rictusempra!
หยุดเลยเพื่อน
Rictusempra!
อะไรอ่ะ
Rictusempra! Flipendo!
งั้นก็ไป อ่านี่ไง
Rictusempra!
ไป ต้องระวังตรงนี้ใช่ไหม งั้นก็อย่าพึ่งเลยแล้วกันนะทุกคน <laughs> อันตราย
Spongify!
ไอ้พิกซี่บ้า
Flipendo!
งั้นต้องเคลียร์พิกซี่ก่อน
Spongify! Rictusempra!
มา
Rictusempra!
นี่เนี่ย โอเคครับ
Diffindo!
โอเคอุ้ยมีการ์ดตรงนี้ด้วยเหรอผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เออ เกือบไปแล้ว อันหนึ่ง โอเค ขอบคุณครับ เคลียร์พิกซี่ก่อน เมื่อกี้ทำพิกซี่ทำผมตายไปแล้วรอบหนึ่งเว้ย
Spongify!
มา
Rictusempra!
กี่ตัวเนี่ยของตัวเอียนหนึ่ง
Rictusempra!
โอเค ปึ๊บ
Diffindo!
ตาย อึ๊บโอเคครับไปอันหนึ่ง
Diffindo!
ไม่น่าจะร่วงเลยนะทุกคน อึ๊บชะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ลงไปตรงนี้ โอเคเนียนแล้วนะทุกคนกันเหนียวไว้ก่อน เก็บตัวได้อีกอันนึงเก็บการ์ด ลงมา
Flipendo!
เฮ้ยจะเซฟเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะสไลด์เหรอ จะบอกนะว่า Holy Mother อึ๊บ เดี๋ยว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  พอตเตอร์เร็วๆพอตเตอร์
Diffindo!
พอตเตอร์เร็วๆ
Diffindo!
เฮ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวคลองปทุม ไปล่วง โอเค ล่วงปะ
Flipendo!
ใจหมดนึกว่าจะนึกว่าหินมันจะทับมาแล้วทุกคน โอเคดีได้เก็บของครบ ผมได้ยินเสียงเต่าอะไรเยอะแยะ โอ้มันมาอีกแล้ว
Diffindo!
ปึ๊บ
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
ทำไมไม่ตายวะ
Rictusempra!
โอเคล่วงไปแล้ว
Rick.
โอเคเมื่อกี้เหมือนเผลอจะลืมเก็บกล่องไปอันนึงไปแต่ไม่เป็นไรทุกคนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกดผิด โอ๊ยโอ๊ย อ่ะ เฮ้ย ก่อนอื่นซ้ายขวาก่อนมีปรุงยา มีเก็บของโอ้โหรู้เลยว่าต้อง นั่นแน่ๆ ต้องต้องสู้บอสแน่ๆเลยทุกคน มา ได้เวลา นะครับ เดี๋ยวก่อนนะที่นี่
Ginny!
Ginny, please wake up!
จินนี่ได้โปรด ตื่นขึ้นมาสิ
She won't wake.
เธอจะไม่ตื่นขึ้นมา
Tom?
ทอม
Tom Riddle?
ทอมริดเดิลเหรอ
She's still alive,
เธอยังมีชีวิต อยู่
but only just.
แต่ก็อีกไม่นานแหละ
Little Ginny's been writing in my old diary for months.
จินนี่นี่ก็เขียนไดอารี่ของฉันเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว
She poured out her soul to me.
เธอทุ่มเทแรงกายจิตวิญญาณ ให้ฉัน
It made me stronger until I had enough power to pour a little of my soul back into her.
มันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น จนกว่าจน กระทั่งมีพลัง พอ ที่จะดึงพลังของวิญญาณ ของเธอกลับมาหมายความว่ายังไงอะ
What do you mean?
Ginny Weasley opened the Chamber of Secrets,
จินนี่วีสลีย์เป็นคนที่เปิดห้องแห่งความลับ
just as I had long ago,
เหมือนที่ฉัน เคยทำมาก่อนหน้านี้
before I became
ก่อนที่ฉันจะกลายเป็น
Lord Voldemort.
ลอร์ดวอลเดอมอร์
No!
ไม่
Ha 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 ha!
ฮ่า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 
It is me, Harry.
มันฉันเองนะแฮร์ รี่
Ginny told me all about you.
จินนี่บอกฉันทุกอย่างเกี่ยวกับ เธอ
I'm afraid that your second-year magic tricks will be worthless against the power of the greatest sorcerer in the world.
ฉันคิด ว่าเด็กนักเรียน ปีสองเวทมนต์ จะไม่มีค่าพอที่สู้กับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดใน
The greatest sorcerer in the world is Albus Dumbledore.
โลก จอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคืออัลบัสดัมเบิลดอร์ต่างหากล่ะ
Dumbledore is gone!
ดัมเบิลดอร์ตอนนี้หายไป แล้วตอน
Now I'm going to teach you a lesson.
นี้ฉันจะต้องสั่งสอนบทเรียนสักอย่างให้ เธอ
Let's match the powers of Tom Riddle, heir of Slytherin, against the famous Harry Potter.
มาดู กันว่าพละกำลังของทอมริดเดิลแล้วก็ทายาทแห่งสลิธีรินเผชิญกับ แฮร์รี่พอตเตอร์ผู้มีชื่อเสียงวิฟินิก
That's a phoenix.
นั่นสฟินิกนี่
Fawkes!
ฟ็อกซ์
A sword from Dumbledore, no doubt afraid to come himself.
ดาบเหรอเจ้าดัมเบิลดอร์เหรอ ไม่ต้อง สงสัยเลย เกรงกลัว การที่จะมาด้วยตัว
Well, it won't save you, Harry Potter!
เองใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้ช่วยนายหรอกแฮร์รี่พอตเตอร์
Speak to me, Slytherin, greatest of the Hogwarts Four.
พูดบาสลิพูดกับฉันสลิธีริน ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในฮอกวอตส์ทั้งสี่ Holy Mother บาซิลิส
Kill him!
ฆ่าเขาซะเฮ้ยฟ็อกซ์นี่แน่เออจิกตามัน คือปกติถ้าจ้องตาเต็มๆมันก็คือแฮร์รี่จะตายเลยนะทุกคน
No! You can still smell the boy!
แต่นางก็ยังได้กินเด็ก
You can still kill him!
ผู้ชายคนนั้น นี่สามารถฆ่า เขาได้ฆ่าตอนนี้เลย
Kill him now!
เนี่ยเหรอทุกคนอ๋อต้องเล็งปึ๊บแต่ไม่น่ายากนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตกใจอุ้ยเกือบยังไม่จบมั้งผมไม่ง่ายๆหรอกทุกคนเฟสแรก
Kill the boy!
ฆ่าเขาซะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเล็งนิดนึงโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมองดีๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา ค่อยๆ ระวังจากนี้ทุกคน โอ้ยเต็มเต็ม เออโอ้ยเจ็บ ต้องเล็งต้องเล็ง เกือบไปแล้ว ที่ผมพลาดไปนิดนึง ต้องเล็ง ต้องรอ ไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย อะ นิดเดียวทุกคนนิดเดียวนิดเดียว พิษมันเล็กๆก็โดนแบบเจ็บอะทุกคน อ่ะ เพื่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมมุมมุมกล้องยากเหลือเกิน ผมมุมกล้องยากมากเลยทุกคน อ่ะ สุดท้ายแล้วนะเพื่อน อ่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว โอเค ตาย ยังไม่ตายอีกเหรอ มา มาเพื่อน ปิดฉากแล้วนะ เออ แต่บอสมันไม่ยากนะทุกคนมันเพื่อความสนุกนะทุกคนแบบแบบครับซึมซับบรรยากาศของ Harry Potter เฉยๆนะมันไม่ได้แบบแบบ Elden Ring อะไรอย่างงี้นะ แล้วมันเป็นเกมสมัยก่อนด้วยแหละ มันเป็นเกมสำหรับเด็กนะ เออไป เรียกไปซักบาซิลิส แต่ปกติแล้วนะถ้าเป็นในหนังก็คือเอาฟันของบาซิลิสแทงหนังสือนะฮะทำให้ทอริเดอร์หายไปแล้วก็คืนวิญญาณคืนพละกำลังให้จินนี่ใช่ไหม
Harry, oh, Harry,
แฮร์รี่แฮร์ รี่
I wanted to tell you.
ฉันอยากจะบอกเธอ
It was me, Harry.
คือฉันเองแฮร์รี่
But I swear I didn't mean to.
แต่ฉัน สาบานได้ว่าฉันไม่ได้ทำ
Riddle made me do it.
ริดเดิลให้ฉันทำนะ
It's all right.
ไม่เป็นไรหรอก
Riddle's finished.
ริดเดิล
Come on, Ginny.
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ล่ะ
Let's get out of here.
มาเถอะจินนี่รีบออกไปจากที่นี่กัน
Hello, Harry.
สวัสดีแฮร์รี่
Professor Dumbledore!
ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์
I thought you'd been suspended.
ผมคิดว่าคนถูกไล่ออกแล้วซะอีกนะ
Lucius Malfoy had threatened to curse the board
ลูเซียสมาไฟก็
if they didn't remove me,
สามารถข่มขู่
but they decided to stand up to him.
อ๋อ แต่พวกเขาจะยืนหยัดต่อสู้ เขา
Now that the heir is gone
ตอนนี้ทายาทก็ไปหมดแล้วบาสลิ
and the basilisk is destroyed,
กก็ถูกทำลายแล้ว
they know Hagrid is innocent too.
พวกเขารู้ว่าแฮกริดบริสุทธิ์
He'll be back in his hut soon.
แต่เขา จะกลับมาเร็วๆ นี้
What about Lucius Malfoy?
แล้วลูเซียสมาไฟล่ะครับ
Will he cause any more trouble?
เขาจะสร้าง ปัญหาให้หรือเปล่าครับ
I doubt it. We can assume it was him who got the diary to Ginny.
ฉันก็สงสัยเหมือนกันนะ
He daren't do it again unless he wants the Ministry of Magic after him.
เขาคิดว่าเขา เป็นคนให้ไดอารี่จินนี่นะเขาคงไม่กล้าทำ อะไรอีก นะถ้ากระทรวง เวทมนต์กำลังจับตาเขาอยู่
About Professor Lockhart, I'm afraid he's lost his memory.
เกี่ยวกับ ศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ตเขาอาจจะสูญเสียความทรงจำนะครับ
Oh dear, what will he think about now that he can't think about himself?
โอ้งั้นเหรอ เขาจะคิดยังไงถ้าเกิดเขา คิดตัวเองไม่ได้ล่ะ
Just don't give his job to Professor Snape.
อย่าให้งานกับศาสตราจารย์สเนปมันเลยครับผมเขาเอ่อ
He's too, um, valuable as a potions teacher.
มีค่า พอเอ่อเขา ความสมควรที่เป็นเอ่อนักปรุงยานะ
You've all performed brilliantly. It must have been a terrible experience.
มันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่เลว ร้ายมากเลยนะ
It was. We spent much more time in a girl's bathroom than I would have liked.
นั่นแหละครับ ผม เราใช้เวลา ในห้องน้ำ หญิงมากกว่าที่ควรเป็นเองนะ
Being petrified was awful,
การถูกแช่หิน ก็เป็นอะไรที่แย่มากแต่
but I learnt a great deal from it.
ฉันก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายมะ
I'm going to write a paper about it for extra credit.
จะต้องไปเขียน รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้
When you've got your friends to help you, you can accomplish anything,
แล้วก็มีเพื่อนช่วยนะคุณ
and nothing is too awful.
สามารถทำอะไรทุกอย่างได้ถ้าเกิดขาดไม่ขาดเพื่อนได้
Well, almost nothing. Looking like Goyle came close.
ดูเหมือน กอยก็เกือบมาเกือบแล้วนะ
There's a banquet waiting for you downstairs.
มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองที่อยู่ข้างล่างนะ
What do you propose for the first toast?
To friendship.
เพื่อ
Loyalty.
มิตรภาพ
And courage, but to friendship most of all.
แล้วก็ความกล้าหาญ แต่มิตรภาพสำคัญที่สุดนะ
The rest of the final term passed in a haze of blazing sunshine.
และช่วง Final Term ก็ผ่านไปหมดแล้ว
Hogwarts was back to normal with only a few small differences.
ฮอกวอตส์ก็ กลับมาในสู่ สภาวะที่ปกติ มีแค่อะไรที่แตกต่างกันเล็ก น้อย
Defense against the Dark Arts classes were cancelled, and Lucius Malfoy had been sacked as a school governor.
ห้องศาสตร์ มืดก็ถูก cancel แ ล้วก็ลูเซียสมัลฟอยก็ถูกขับไล่ ออกจากโรงเรียนกระทรวงเวทมนต์
Draco was no longer strutting around the school as though he owned the place.
เด โก้ก็ไม่สามารถ
On the contrary,
ทำตัวเฉยๆเหมือนอย่างกับเป็นเจ้าของ
he looked resentful and sulky.
ที่ได้
On the other hand,
อีก มืออีกครั้งหนึ่งจินนี่วิสลีย์ก็
Ginny Weasley was perfectly happy again.
กลายมีความสุขอีกรอบหนึ่ง
This is our last day at Hogwarts.
นี่คือวันแรกวันสุดท้ายที่ฮอกวอตส์นะ
Yeah. The only thing left to do is the House Cup ceremony in the Great Hall.
ใช่ สิ่ง ที่เหลือก็คือ พิธีบะพิธีคัสไอพิธีแต้มบ้านนะ
If you have anything you want to do at Hogwarts, you'd better do it before you go to the House Cup ceremony.
ทุกคน ถ้าจะ ทำอะไรที่ฮอกวอตส์แล้ว ก็ทำสุดท้ายก่อนที่จะไปพิธีสุดท้ายนะทุกคน โอเคนะทุกคนงั้นเดี๋ยว part สุดท้ายนี้ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่าควิดดิชรวมไปถึงอ่าการ duelist กันนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะทุกคนขอโทษที่ผมอาจจะหยีตาอ่านนิดนึงนะเพราะตัวอักษรมันเล็กมากผมพยายามแก้แล้ว หาวิธีแก้ไม่ได้นะครับผม งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ